อ่ามาแล้วนะหมูปิ้งห้าสิบไม้พี่เขาเพิ่งมาส่งใช่ไหมคะน้องกวา
ใช่ค่ะ
ร้อนๆเลยพี่เขาย่างมาถุงนี้ยังไม่ต้องแกะนะลูกเดี๋ยวถุงนี้เอาไว้ให้พ่อกับแม่กินแล้วก็ยายทวดเออหนูแกะกันแค่ถุงนั้นน่ะเออ อ่ะขยับมาใกล้ๆสิ นี่อันนี้เอาไว้ให้ยายทวดนะกับพ่อกับแม่นี่
อีกฝั่งเลย
เยอะมากห้าสิบไม้ อ่ะไปกินกันก่อนที่จะไปโรงเรียนเนาะลูกเนาะ
ค่ะแล้วก็ไปวัดด้วย
อ่ะกิน กินหมดหรือเปล่าออกมาเอาเอาเก็บถุงใส่เลยลูกเก็บถุงใส่เอาวางก่อนวางก่อนเดี๋ยวหกน้องต่อเออ วางก่อนเออเก็บถุงขยะใส่อ่ะแกะข้าวเหนียวยายทวดต้มไข่ไว้ด้วยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เออขยับมาใกล้ๆหน่อยสิลูก อ่ะกินเลยลูกเปิดข้าวเหนียวเปิดกล่องข้าวเหนียว แตงไทย กินเลย ไหนโชว์กินสิแตงไทยเพิ่งตื่น <laughs> เพิ่งลุกจากที่นอนเลยหัวยังฟูอยู่เลย อ่ะ กินเลยลูก
เป็นไทย
เออเอาข้าวให้น้องน้องเอาข้าวไหม อ่ะน้องไม่เอาน้องไม่เอาอ่ะหนูกิน อ่ะกินเลยลูก อ้ำเป็นไงอร่อยไหมพี่ก็ทำอร่อยไหม
อืม อร่อยมากเลย
เออแม่ชอบหมูปิ้งไม้เล็กๆแบบเนี้ยอ่ะกิน
อืมหนูยังไม่ได้จบเลย
ให้น้องจกหน่อยลูก เป็นไงเยอะไหมหมูปิ้ง
เยอะครับ
เยอะมาก
หล่อเยอะมากเลย
มีก้อนหิน
แล้วก็มีอีกถุงหนึ่งด้วยนะเนี่ยแต่ยังไม่แกะ เอาไว้ให้ทวด แล้วก็เอาไว้ให้พ่อเป็ดด้วย อ่ะกิน งาม เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก่อนไปโรงเรียนเดี๋ยวไปวัดนะลูกนะ
ค่ะ
ไป
ครับ
วันเกิดหนู
ถวายสังฆทาน ไปถวายสังฆทานวันเกิดแตงกวาอ่ะกิน
หนูเจ็ดขวบ
เป็นไงพี่ต่ออร่อยไหม
อร่อยมากครับ
ไหนโชว์กินสิ งาม <laughs> ไหนแตงไทยโชว์กินดิ งาม <laughs> ไหนพี่ต่อโชว์กินดิ งามโอเคอ่ะบ๊ายบาย
โอ
บ๊ายบาย้ครับ
ไปเจอกันอีกทีที่วัดเนาะกินหมูปิ้งก่อนนะ
ครับ
โอเคกินข้าวก่อนไปโรงเรียนนะคะ
ครับ
นะคะเด็กๆกินเหลือแต่ซากนะคะ <laughs> ชอบไหมเด็ก
ชอบมากเลยค่ะ
ชอบมากครับ
ๆชอบมากเลยค่ะ โอเคอ่ะกินอิ่มแล้วก็ไปล้างมือนะลูก
ของ
ครับ
กินเลย
เล่นที่ป่าเอามาให้
อืม เกลี้ยง
เลียหมูปิ้งเป็นไทย
<laughs> ไอ้ไทยเลียหมูปิ้งไปสี่ไม้โอ้โหใครจะกินน้ำลายเองแตงไทย
สามไม้ค่ะ โอ้
ไม่สี่ไม้ มีอีกไม้
สามไม้ไม่ใช่หรือ
นี่เราจะถึงวัดละวัดป่า ดูดิ โหหมอก โหดูดิลูก เห็นไหมขาวๆอ่ะ วันนี้หมอกลงนะอันวันนี้อากาศหนาว ถึงวัดแล้ว เราจะมาถวายสังฆทาน พาแตงกวามาถวายสังฆทาน ตอนเช้าแตงกวาไหว้ แม่เสร็จเนาะแตงกวาก็ วันเกิดไหว้แม่ไหว้แม่เสร็จก็มาถวายสังฆทาน ไหว้แม่เสร็จก็มาทำบุญที่วัด โอเคทำบุญที่วัดเสร็จแล้วตอนเย็นก็ค่อยอะไรเด็กๆ
เย็นก็ค่อยไปปาร์ตี้
ก็ค่อย ปาร์ตี้
ตอนเย็นค่อยปาร์ตี้โอเค ถึงวัดแล้ว
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงเป็นผู้หญิงอย่าไปใกล้หลวงตาเยอะนะลูก ไปแตงไทยเข้าไปถือกับพี่กวาจะได้ได้บุญด้วยกันลูก แตงไทยจะถวายหมีเหรอลูก อ่ะให้หลวงตาอวยพรวันเกิดให้นะลูก สาธุ <laughs> สาธุ
ไม่ให้ปู่เลย
เอาหมีให้หลวงตาไหมลูก
ไม่ให้ไม่ยอมเลย
<laughs> อ่าโอเคทุจ้าแล้วไปลูกทำบุญเสร็จแล้วก็ไปโรงเรียนตั้งใจเรียนนะ เดี๋ยวตอนเย็นกลับมาเราค่อยปาร์ตี้กันนะ
ค่ะหนูเจ็ดขวบแล้ว
ป่ะ อ่าเจ็ดขวบแล้วป่ะสุขสันต์วันเกิดค่ะ
น่ารักจัง
พี่ต่อดูแลน้องด้วยนะลูก บ๊ายบาย แตงไทยบ๊ายบาย